Hello Hello ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมและผมนายฮาโตริอยู่กับเกม Roblox นะครับ อยู่ในแมปที่ชื่อว่า Fisch นั่นเองทุกคน ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาแจกเจ้าตัว Record Macro นะครับ หรือว่าไฟล์ tinytask เนี่ยที่ผมทำไว้นะครับ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไรก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เพียงแค่คุณกด F8 นะครับ ปุ่มเดียวนะครับผม ก็คือจะตกให้เลยแล้วก็กดให้ด้วยครับผม ทีนี้นะครับก็คือเราก็รออย่างเดียวเลย รอให้มันหาปลาเจอ แล้วก็หยุด F8 ครับ แล้วก็จับปลาได้ตามปกติเลยทุกคน นี่ครับจับได้ปกติเลย พอเราจับปลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด F8 อีกทีครับ มันก็จะจับให้เลย แล้วก็มีการกดเช็คให้ด้วย แล้วเราก็ไม่ต้องกดอะไรเลยครับ เรามีหน้าที่แค่กด F8 กับกด Space Bar ครับหยุด F8 ครับ แล้วก็จับปลาด้วย Space Bar หรือว่าคลิกซ้ายได้เลยครับผม ทีนี้ครับมันก็จะช่วยเรื่องความสะดวกสบาย แล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ย ก็คือไม่ยุ่งยากเลยครับ ก็คือผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่การตั้งคีย์ลัดครับ F8 อีกทีครับ ปึ๊บ แล้วมันก็กดให้เลย เร็วด้วยนะครับ แล้วพอเจอตัวปลาแล้วนะครับ ก็กด F8 หยุดครับ แล้วก็ทำการจับตามปกติเลยนะครับ ซึ่งการโหลดหรือการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับผม ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเจ้าตัวไฟล์เนี่ยมันมีการล็อกรหัสไว้ ซึ่งรหัสเนี่ยผมจะแจกตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำว่าให้ตั้งใจดูให้จบนะครับ ซึ่งเจ้าตัวไฟล์เนี้ยผมจะแจกไว้ใต้ลิงก์ description เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเมื่อทุกคนได้ไฟล์มาแล้วนะให้ทุกคนนะครับกดคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ใครได้รหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับผม เมื่อเปิดมาแล้วครับเราก็จะมีไฟล์อยู่ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือให้เรากด tinytask ขึ้นมาเลย ทีนี้นะครับให้ทุกคนนะครับกด Open เอาตัวไฟล์ของ HATORI Fisch เนี่ยใส่ไปได้เลยครับผม แล้วก็กดใช่ครับ ทีนี้ครับก่อนใช้งานนะครับเราจะมาตั้งปุ่มกันก่อนนะครับ speed ที่ผมแนะนำเนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่ในเซิร์ฟนะครับไม่มีเรื่องของกระตุกแล้วก็ ping เนี่ยแนะนำให้ใช้ที่ 40 ครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตอนที่ตกปลาแล้วมันมีความหน่วงเนี่ยให้ใช้แค่ 20 พอครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตเป็น 40 ก่อนนะครับ แล้วก็จะลองตอนที่ใช้ 20 ด้วยนะครับ Recording Playback นะครับผมจะใช้เป็นตัว Control Shift แล้วก็คือเราจะไม่ใช้ตัวนี้ครับ แต่ว่าเอาไอ้เจ้าตัว Playback เนี่ยเราจะใช้เป็น F8 นะครับ ทีนี้ครับพอทุกคนตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้าตัวเกมแล้วผม ส่วนขั้นตอนการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากแล้วครับผม ให้ทุกคนนะครับกดถือเบ็ดตกปลาแล้วก็ใส่เบ็ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใส่ตัวเหยื่อให้เรียบร้อยก่อน พอใส่เหยื่อเสร็จแล้วก็ถือเบ็ดตกปลาครับ ให้ทุกคนนะครับกดที่ตัวกล้องนะครับ หรือว่าซ่อนตัว UI ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับกด F8 ได้เลยครับ ทีหนึ่งแล้วก็รอครับ แล้วก็กดหยุด F8 ครับ ทีนี้ทุกคนก็สามารถใช้ Space Bar เนี่ยในการจับปลาได้เลยนะ ในการดึงกับปลาได้เลย แต่มันก็มีเรื่องของข้อควรระวังอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของข้อควรระวังเนี่ยก็คือไม่ควรใช้ตอนที่อยู่ใกล้กับ NPC นะครับเนี่ยครับ หรือว่าไม่ควรอยู่ใกล้กล่องด้วยนะครับ แล้วก็บางคนนะครับที่เครื่องหน่วงหรือว่าไม่ไหวเนี่ย ก็แนะนำให้ปรับเจ้าตัว Tiny Task นะครับ ให้เป็นแค่สักประมาณไม่ 20 ก็ 30 ดูนะครับ ก็ลองปรับกันดูได้นะครับ แล้วก็กด F8 ได้เลยครับ นี่ครับผม มันก็จะไม่เมื่อยเราด้วย ประมาณนี้สำหรับการใช้เจ้าตัว Tiny Task ที่ผมทำมาแจกแล้วกันทำมาแจก แต่ว่าขออย่างเดียวแล้วก็คือ ถ้าเกิดทุกคนดูคลิปจบเนี่ย ก็คือทุกคนจะได้รหัสผ่านในการปลด แล้วก็ ขอเลยนะครับว่าคือไม่โพสต์รหัสผ่านลงใต้คอมเมนต์นะครับ ให้ก็ไม่ได้ยืดคลิปนะครับ แต่แค่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกัน แล้วก็ ดูให้มันจบด้วย ประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับใครเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะทำให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถปรึกษาหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันครับผมขอบมากครับ หายตัว